ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
วันนี้เราก็จะมาทำทฤษฎีเรื่อง yuno และก่อนที่จะไปชมทฤษฎีกันเนี่ย ผมก็ต้องขอบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นเพียงคลิปที่ได้มาจากอนิเมะ Black Clover ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนปัจจุบันเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ ยังไงก็ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนอะ ทุกคนก็คงจะสงสัยไม่ต่างจากผมสินะครับว่า yuno เนี่ยเป็นใคร เป็นลูกเต้าเหล่าใคร อยู่เผ่าพันธุ์อะไร มาจากที่ไหน ถึงถูกเอามาทิ้งไว้ที่หน้าโบสถ์หมู่บ้านฮาร์สได้ แล้วมาได้อย่างไร ทำไมไม่มีใครเห็นว่ามีคนเอาทารก yuno มาทิ้ง และที่สำคัญสุดๆก็คือสร้อยคอของ yuno เนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ จะเป็นสร้อยเฉยๆ หรือว่าเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า วันนี้เราก็จะมาไขปริศนาเรื่องพวกนี้กันนะครับ แล้วเพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างในการเปรียบเทียบ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้ ดังนั้นผมจึงจะอธิบายลักษณะต่างๆ รวมถึงเรื่องของความสามารถทางด้านเวทมนต์ของ yuno ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้ก่อนแบบย่อๆ น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ มาเริ่มที่ลักษณะต่างๆของ yuno ที่เห็นได้จากภายนอกนั้น เป็นคนที่มีรูปร่างสูง หุ่นดี หน้าตาก็ดี มีผมสีดำ ดำจริงๆนะ คือแบบไม่มีสีอะไรมาปนเลย มีดวงตาที่เป็นสีเหลือง ส่วนนิสัยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชา แต่ก็รักความถูกต้อง เกลียดความพ่ายแพ้อย่างมาก ส่วนความสามารถทางด้านเวทมนต์ เป็นผู้ที่มีเวทลมหนึ่งในธาตุหลักทั้งสี่ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่ได้ถูกรับเลือกจาก grimoire สี่แฉก ก็คือ grimoire ในตำนานนะ ที่มีความโชคดีสถิตอยู่ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ yuno ยังไปเข้าตาภูตลมซิล จึงทำให้เป็นคนที่มีมานามหาศาลมากๆเลยทีเดียว เมื่อรู้ข้อมูลคร่าวๆของ yuno แล้ว ก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะ ข้อแรก yuno เป็นลูกของใคร คำตอบนี้ผมขอตอบว่าเป็นลูกของจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกนั่นเอง ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นลูกของจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก ก็เพราะว่าอย่างแรกเลย คือ yuno เป็นผู้ครอบครอง grimoire สี่แฉกในตำนาน และจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกก็ครอบครอง grimoire สี่แฉกเช่นกัน ดังนั้นแล้วคนที่เป็นลูกจะมีทั้งมานามหาศาล และได้รับ grimoire สี่แฉก เหมือนผู้เป็นพ่อก็คงจะไม่แปลกอะไร และอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่อง Black Clover เนี่ย สามัญชนคนธรรมดาจะให้ไปมีพลังมานามหาศาล ก็ยากแล้ว แถมจะให้ได้รับ grimoire สี่แฉกในตำนานอีกด้วยเนี่ย ผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะ เพราะขนาดหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์ที่มีความสามารถโหดร้ายโหดร้าย หลายๆคนนะครับก็ยังหาคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับ yuno ได้ยากเลยนะ จึงน่าจะแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ yuno เนี่ยจะเป็นลูกของจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก คำถามที่สอง yuno เป็นเผ่าอะไร คำตอบของข้อนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าอ้างอิงตามจากที่ได้กล่าวไว้ในคำถามข้างต้น จะพบว่าพ่อของ yuno ก็คือจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก เพราะฉะนั้นแล้ว yuno ต้องเป็นเผ่ามนุษย์แบบพ่อของตนเองอย่างแน่นอน แล้วถ้าถามว่าแม่ล่ะจะเป็นเผ่าอะไร อันนี้ตอบยากมากนะครับ เพราะยังไม่มีข้อมูลออกมาเลย แต่จากการคาดเดาแม่ของ yuno เนี่ย น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ที่มาจากอีกทวีปหนึ่งนะ หรือว่ามาจากทวีปอื่นนั่นเอง เพราะจากในเรื่องเนี่ย ผมแทบจะไม่เห็นคนที่มีผมสีดำล้วนเหมือน yuno มาก่อนเลยนะ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าแม่ของ yuno เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาจากทวีปอื่น หรือดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาจากที่เดียวกับยามิก็เป็นไปได้นะครับ เพราะยามิเนี่ยก็มีผมสีดำล้วนเหมือนกัน แล้วบางคนจะบอก เฮ้ย yuno เนี่ยมันเป็นเผ่ามนุษย์เหรอวะ มันเป็นเอลฟ์ไม่ใช่เหรอ เห็นในมังงะเนี่ยก็โดนจุติไปกับเขาด้วยนี่นา คือผมอยากจะบอกทุกคนลองนึกดีๆนะครับว่า การจุติคืออะไร การจุติก็คือการเกิดใหม่ หรือมาอยู่ที่อีกภพภูมิหนึ่ง ซึ่งถ้าจะบอกว่า yuno โดนจุติมาแล้วก็ ก็ต้องแสดงว่า yuno ก็ต้องเคยตายมาก่อนแล้วสิ แต่ว่าในตอนที่พบ yuno ครั้งแรก yuno ยังไม่ตายนะครับ เป็นแค่ทารกที่ยังไม่รู้ตาสีตาสาเท่านั้น แล้วถ้า yuno ยังไม่ตาย แล้วทำไมถึงโดนจุติล่ะ ผมคาดว่าเอลฟ์ที่จุติเนี่ยต้องไปจุติหรือไปยึดร่างของคนอื่นที่เป็นเป้าหมายนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นคนที่มีเวทมนต์แบบเดียวกันกับตัวเอง หรือมีหน้าตาคล้ายกับตนเองในอดีต หรืออาจจะต้องใช้เงื่อนไขทั้งสองอย่างเลยก็ได้ เพื่อที่จะได้นำร่างกายนั้นมาเป็นของตน เห็นได้ชัดจากที่ราชินีแม่มดเล่าให้พวก astra ฟังว่า แท้จริงแล้วตัวของฟาน่าไม่ได้เป็นคนใช้เวทมนต์ต้องห้ามนั่นเองนะ แต่เป็นคนอื่นที่บังคับใช้ร่างกายของฟาน่าเพื่อร่ายเวทมนต์ต้องห้ามนี้ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนที่เวตโต้นึกย้อนกลับไปในวัยที่กำลังเป็นเด็ก ในตอนนั้นเวตโต้มีผมหยิกสีขาว พอมาในปัจจุบันกลายเป็นผู้ชายที่ดูกล้ามใหญ่น่ากลัวนะ ผมก็ยาวตรงมีสีเหลืองนะครับ ซึ่งต่างจากภาพในอดีตที่ตนเองนึกถึงอย่างสิ้นเชิงเลย ผมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างขนาดนี้แล้ว หวังว่าจะเข้าใจกันเนอะ ว่า yuno เนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์ที่โดนเผ่าเอลฟ์เข้าไปจุติในร่าง แต่ว่าด้วยความที่เป็นพระรองในเรื่องนะครับทำให้การจุติของเอลฟ์ไม่สามารถทำอะไร yuno ได้นั่นเองนะ คำถามที่สามก็คือ yuno เนี่ยมาจากไหน แล้วมาได้อย่างไร คำตอบก็คือทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนที่พบ yuno astra ก็อยู่ด้วย ผมจึงคิดว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเดินทางมายังอนาคตพร้อมกันด้วยฝีมือของผู้ใช้เวทเวลา และผมก็คาดว่าคนคนนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะไขปมปริศนาต่างๆภายในเรื่อง เพราะเป็นคนเดียวที่รู้ว่า astra กับ yuno มาจากที่ไหน และบางคนอาจจะสงสัยในคำพูดผมที่ว่า yuno กับ astra เดินทางข้ามเวลามาด้วยกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเท่ากับว่าในตอนที่ยังเป็นทารก astra กับ yuno อยู่ด้วยกันเหรอ คำตอบคือใช่ครับ ผมคิดว่าในขณะนั้นคงมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้จักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกต้องพาลูกเนี่ยไปหา rihito ตัวจริง หรือว่าท่านผู้นั้นที่เป็นผู้นำของเหล่าเอลฟ์ที่เป็นพ่อของ astra เช่นในขณะนั้นจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกับ rihito เมื่อตนเองก็มีลูกและ rihito ก็มีลูกจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกจึงพาลูกของตนเองไปประชันความน่ารักกับลูกของ rihito แต่ในระหว่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานั้นเป็นตอนที่จอมมารมาบุกถล่มเมืองพอดี ซึ่งเมืองที่โดนถล่มก็คือหมู่บ้านฮาร์ดที่ astra กับ yuno ได้เติบโตขึ้นมานั่นเอง เมื่อเป็นแบบนี้ด้วยความที่หมู่บ้านของเผ่าเอลฟ์อยู่ใกล้กับเมืองที่กำลังโดนจอมมารถล่มอยู่ ซึ่งในขณะนั้นจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกก็อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ จึงต้องรีบรุดหน้าไปช่วยประชาชนและกำจัดจอมมารซะ แต่ด้วยความที่พา yuno มาด้วย จึงไม่สามารถพาเข้าไปร่วมต่อสู้ได้นะ จึงต้องฝากไว้กับเอลฟ์ที่กำลังดูแล astra อยู่ ซึ่งเอลฟ์คนนั้นน่าจะเป็นผู้ใช้เวทมนต์แห่งเวลา เหตุการณ์ต่อจากนี้ผมก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่กลัวว่าคลิปเนี่ยมันจะยาวเกินไป ดังนั้นก็รวบรัดตัดใจความมาที่เอลฟ์ผู้ใช้เวทมนต์แห่งเวลา ใช้เวทมนต์แห่งเวลา ส่งทั้งสองคนมาที่ปัจจุบัน แล้วมันจะมีคำถามเพิ่มมาอีกว่า เอลฟ์คนนั้นแน่ใจได้อย่างไรว่าจะมาถึงอนาคต แล้วทารกทั้งสองคนจะปลอดภัย คำตอบคือ เอลฟ์คนนั้นไม่รู้หรอกครับ แต่เอลฟ์ตนนั้นคิดแค่เพียงว่าต้องส่งทารกทั้งสองคนนี้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทารกทั้งสองคนนี้ก็มาโผล่ที่ยุคปัจจุบันที่หมู่บ้านฮาร์ส ส่วนที่ไม่มีใครเห็นว่าใครเอามาทิ้งก็เพราะว่าข้ามเวลามานี่แหละครับ น่าจะเป็นแบบตำแหน่งในอดีตที่ส่งทารกทั้งสองคนนี้มา แต่บังเอิญไปตรงกับตำแหน่งปัจจุบันของหมู่บ้านฮาร์ดก็คือที่หน้าโบสถ์นั่นเอง ซึ่งมาเป็นความบังเอิญที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะ ถึงมันจะไม่น่าเชื่อเลยก็ตาม และคำถามที่สี่เป็นคำถามสุดท้ายก็คือ สร้อยคอของ yuno มันคืออะไรกัน ถือได้ว่าเป็นคำตอบที่ตอบได้ยากมากๆเลยนะครับ สำหรับผมในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะไอ้สร้อยอันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้แสดงอะไรให้เห็นแบบชัดๆสักที นอกจากแลดูมีค่ามาก แต่ก็คิดไว้แล้วว่าความเป็นไปได้ที่สร้อยคอของ yuno จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในสามสิ่งนี้ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็คืออย่างแรกเป็นอุปกรณ์เวทมนต์เสริมพลังเวทของเผ่าเอลฟ์หรือก็คือหินเวทมนต์นั่นเองที่เป็นเม็ดที่สิบเอ็ดนะ สอง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการข้ามเวลามาจนถึงปัจจุบัน สาม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้อัญเชิญตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะยอมให้ไอตัวนั้นถูกอัญเชิญออกมาไม่ได้เลยต้องส่งมายังอนาคตเพื่อที่จะทำให้การอัญเชิญนั้นไม่สำเร็จนะครับ และถ้าท่านผู้ชมสงสัยเรื่องที่ผมเล่าแบบค้างคาไว้ก็คือเรื่องราวในอดีตที่กำลังเล่าได้อย่างเข้มข้นแต่ต้องรีบตัดจบไปก่อนเพราะกลัวคลิปมันยาวเกินไป ถ้าอยากชมเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตมากๆเนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ จะได้ทำเป็นคลิปแยกเนาะเพราะถ้าเป็นทำเป็นคลิปแยกเนี่ยจะได้ชมกันแบบเต็มอิ่ม และพวกเราเนี่ยก็จะออกทะเลไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องขอย้ำกับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ได้มาจากอนิเมะ Black Clover ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนปัจจุบันเท่านั้น ยังไงก็ใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยเนาะ แต่ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ขอเข้ามาทางแฟนเพจ พร้อมกับส่งรูปโปรไฟล์ใน YouTube เพื่อที่จะได้ระบุตัวตนให้ถูกนะครับว่าใครขออะไรมา และถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจอนกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Got rocks on my wrist, that shit you can't resist. Cash flow greater than the haters hating on my jizz.